อ้าวจบข่าวครับ ถอยหลบให้เพื่อนครับ ถอยหลบให้เพื่อนดันหน้าจมครับ ต้องใช้สโลว์ครับ
มาแก๊สหาทางเนี่ย
วาย
มาแก๊ส
มันต้องดึงถอยเนี่ย
เมื่อวานนี้เดี๋ยวมานำบ่ อะไรลง
มันดินนั่งขางมาอยู่ดิ แต่ตอนนี้เรียกมาเรียนที่เรียกมองเงี้ยเปียดโอ้ไว้มายุ่มด่าว่าสันวะ เอาดินมาใส่เป็นหน่อยนี่ เดี๋ยวต้องใช้สโลครับ
อ๋ออย่างนี้รถจะติด
สโลเหลืองสโลเหลืองกำลังมาครับ เทไปตรงนี้ เทเทจะจะจะไปเททางหนาแล้วมั้ย โอเคครับ แหมไอ้ได้เหรียญสองออกนะ มามาพร้อมกันเลยครับรถครับ มาดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ดึงท้ายครับ ต้องดึงท้ายครับอย่างเดียวครับหน้าจมครับ มีโซ่ทำอะไร
จะเฝ้าหักล้อเด้อปล่อยรถผมไปก่อน
ค่าคุ้มครองครับไป ไป ไปขึ้นไปปูขึ้นไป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 เออเออไปไปเออพ่อ เอ้ย <laughs> ถอยหลบมู ต้องถอยหลบทางหลังมันไปทางถึงมันไม่ค่อยได้หรอก อ้าวดินหายไปแล้วครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ดาวบ้างครับ ฝาไทยบ้างครับ ฝาไทยบ้างครับ แม่สาน้ำทั้งแล้วบ่เนี่ย เราปิดฝาไทยไหมแม่หมดอ่ะ ป่วยท่านแล้ว ป่วยป่วยท่านแล้ว แต่งขึ้นให้สภาพเดิมครับ ขวดตัวนั้นขึ้นมากเลยไอ้ขวดตัวนั้นขึ้นมากเลย หน้าเพิ่นหรือทางนั้นก็ได้ ดึงดึงเขาไม่ก็ได้ดอก เปิดตบเขาไม่นะไม่เหี่ยวออกไหลดอกที สามลูกนั้นเก็บเสร็จแล้วครับแล้วก็กำลังเก็บลูกนี้ครับ ฮะ มั่นใจ เออ ได้บุยเที่ยวแล้ว เอออันนี้ครับไปป่ายางเหรอ หัวแต่มือพูน เนืดพอดวะ เดี๋ยวก็เบิดแล้วอยู่พูละเที่ยวสองเที่ยวก็เบิดแล้วนี่พูละนายอยู่พูละเที่ยวแล้ว เอาพี่แล้วมันปื้บออกมานี่เลย ตอนฝนมาท่านในโตกับแก้นโคโลอะไรมาอยู่นี่เอ้ย
ยังพันเนี่ยใส่อยู่
ฮะ
งานงานก็เขาโบด
เอียงมาท่านใส่ก่อน
เก่งยังพันใส่เลย
<laughs> โอ้เก่งมาท่านใส่ใส่สนอนอยู่นอนเนี่ย <coughs> นี่เจ้าคุณปูครับตัวแรงครับ เครื่องเท่าไหร่วะสองร้อยสิบครับ แรงจริงๆครับวันนี้ครับ ใช้สโลอย่างเดียวครับ งานนี้ไม่มีรถไถครับมีแต่แมคโครอย่างเดียวครับ แมคโครใหม่เดินอย่างเดียวครับ ต้องช่วยเหลือกันครับ มาด้วยกันครับ เราก็เอามาวิ่งครับอีก คันหนึ่งก็จอดครับเพราะว่าผมมีคนขับรถไถครับ เจ้าคุณปู่ครับตัวแรงครับ คันไหนเอาก่อนครับจากนั้นเข้าไปเลยครับ อ่ะสระก็เริ่มจะเสร็จแล้วครับ เก็บด้านใน แล้วก็จะย้ายบ่อครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับวันนี้ครับ หน้างานเราก็เริ่มเทได้ครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โห ดันด่ากันเซี่ยวซาเลยวันเนี่ย ได้ดินขุดสระไปปูทางพอดีเลยครับดินดีมากครับ ตัวนี้ก็เครื่องหกสูบเหมือนกันครับนี่ สวยครับสีน้ำเงินครับ นี่เรายังวิ่งงานเที่ยวอยู่ครับใส่หมอยังไม่ได้ครับ ดินมันน่วมครับ โอ้โหก่อนต้ม มาดูว่า ร้อยสิบห้าเครื่องหกสูบ จะผ่าน จุดหนืดๆได้หรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูความแรงของเขาครับโอ้โห ปล่อยหมึกมาแล้วครับผมต้องทางอย่างเดียวครับ ดึก รอดหรือเปล่าครับรอดหรือล่วงครับรอดหรือล่วงครับรอดหรือล่วงรอดหรือเปล่ารอดหรือไม่รอดหรือเปล่ารอดไหมรอดไหมไม่รอด ไม่รอดครับ ไม่รอดครับ ไม่ ไม่รอดครับบ้องดินบ้องดิน บ้องดินบ้องดินบ้องดินให้เขาไปคำมโยดาเขาบ้องดิน <laughs> เดี๋ยวเผาขาด โอ้ ยอมใจครับ คนขับแต่ละคนครับ ทีมงานมาจากบุรีรัมย์ครับผม หน้าฝนนี้ขอมาอยู่กับทีมงานอุ้ยสารคามดัมซิ่งครับ จัดไปครับ ขอบคุณไปทางเสียโรดครับผม ที่อนุเคราะห์เอาแมคโครรถดำมาช่วย น้องนุ่งทางสารคามครับ ก็หน้าฝนเราก็จัดกันยาวครับ จัดงานแปดไร่แล้วก็ต่ออีกครับโอ้ไปฮึบฮึบ ฮึบ ไม่ครับมันเริ่มเหนื่อยมันเหนื่อยครับ เดี๋ยวตรงนี้ใกล้จะหมดแล้วล่ะอีกคนละอีกคนละเที่ยวน่าจะหมดครับ ฮึบ ฮึบ <coughs> นี่ตัวนี้สบายๆครับ ตัวแรงของเราครับ สระลูกนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เจ้าคุณปู่ครับตัวแรงประจำบ่อครับ เขาว่าอะไรขั้นนี้แหละครับดึงครับ ลากจูงเพื่อนครับที่หน้างานครับ ตอนนั้นก็อีกไม่เยอะครับประมาณอีกเที่ยวสองเที่ยวก็น่าจะหมดแล้วก็จะตัวนี้จะทำ slope ขึ้นครับ ทำ slope ให้ ลงไปตักน้ำได้ว่างั้นครับ เจ้าของนาว่างั้นครับ อ่ะมาดูความแรงของเจ้าคุณปู่ของเราครับโอ้โห สบายๆครับ นี่ เป็นไงล่ะเจ้าคุณปู่ของเราครับ นี่สบายๆครับไม่ต้องเหยียบครับไปได้เฉยครับ แรงจริงๆครับพี่น้องครับ แก่แต่เก่าครับ นี่ รถเขาไปได้ห้องก็ไปได้กันครับ อืมอัดเต็มบุงกีเลยครับ แต่ละบุงกีมีคุณค่าครับ อุ้มขึ้นมาแบบนี้ครับ จัดเต็มอุ้มครับ ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ